สวัสดีครับ วันนี้ จะมาสอน แบบโหลดเกมใน เว็บ Pricegamer.blogspot.com ต้อง แตกไฟล์ไง เออ วิธีแตกไฟล์วิธีลงเกมอะไรอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นก็เข้าเบราว์เซอร์ อ่า ของผมก็จะเลือก Google Chrome เพราะมันเพราะว่ามันไวดี แล้วก็พิมพ์ไปนะครับ ชื่อเว็บก็ อ่า อ่า ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ใต้ description นะ เข้ามาปั๊บ ก็สมมุติ สมมุติ อ่า สมมุติผม โหลดอะไรดี สมมุติโหลด Slendytubbies มาอ่ะ กดคลิกขวาก็ได้นะที่เปิดที่แถบอะไรก็ได้ อ่า โอเค รอมันโหลดเสร็จนะครับ อุ้ย กดผิด เอาใหม่ เอาใหม่ อึ๊บ อ่า ก็อยู่หน้านี้ มันก็ต้องกดข้ามอีกที อืม ชิบหาย ไฟล์ถูกลบ เอาเกมอื่นเกมอื่น สไปเดอร์แมน เกมเหี้ยอะไรวะ สไปเดอร์แมนไป อืม เอาเปิดบอลอ่ะ สมมุติผมโหลดมาแล้วนะ แต่ไม่ใช่เกมสไปเดอร์แมน คือผมโหลด อ่า Manhunt มา มันเป็นชื่อ ไฟล์แปลกๆใช่ไหม เออ แต่มันจุดศูนย์ศูนย์อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนมัน กดโหลดเสร็จแล้ว คลิกขวา rename อืม แล้วก็ตั้งชื่อเกม อย่างเช่น Manhunt ก็ Manhunt นะ เราต้องมีจุดด้วย แล้วก็ .ir เออ หรือไม่ก็ zip .zip ก็ได้ เออ อ่า part สอง ถ้ามีกี่ part ก็ตั้งชื่อเหมือนกัน .ir แค่เนี้ย เออ แล้วก็ใช้ ใช้ อ่า โปรแกรม เอ ส Spirit นะ เออ คลิกไป กดจอย แล้วหาเกมที่เราโหลดไว้อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันหาให้เจอได้อยู่แล้วล่ะ รอมันเสร็จ อ่า เร็วๆดี นานหน่อย ทีนี้ก็โอ๊ยกำ ก็ คุยในนี้เอาก็ได้นะครับมัน ถ้ามีอะไรของสงสัยเออ เพราะมีแอดมินดูแลแชทอยู่นะ เสร็จยังวะ เร็วๆดิ
มากินข้าวด้วย มานวด อะไร
แป๊บนึง เร็วๆหน่อย เร็วๆเร็วๆเร็วๆ เรื่องอะไรวะเนี่ย ไหนไหนวะ
เสียงผู้หญิง
เอฟเฟกต์แม่งสุดยอดอะช่องเจ็ดเทียบไม่ติด เสร็จแล้วเย่ joining complete อ่ะ ก็จะได้ไฟล์ อาร์ มาเออ เนื่องจากไฟล์เสีย มันไม่เสียนะ นี่ ก็แตกได้เหมือนเดิมนะ เออ ถามว่าทำไมถึงตั้ง .rar เพราะว่าแบบรวมไฟล์แล้วมันให้มันแบบรวมไฟล์แล้วจะให้มันเป็นไฟล์อะไรก็ตรงกลางเนี่ยคือสำคัญนะ อืม โอเค ก็โหลดเกมเว็บเขาอีของเขาดีจริงเว็บนี้ Pricegamer ก็ อ่า ก็ ถ้าใครอยากได้โปรแกรมพวกสปีไออะไรวะ เจสปิริตก็เว็บนี้ก็มีให้นะครับ โปรแกรมจำเป็นสำหรับพวกเราหัวข้อนี้ เออ นี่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 อุ้ยเหี้ยบ๊ายบาย โชคดี
Con los terroristas.